สวัสดีครับหนานเมือง Channel นะครับวันนี้จะมารีวิว รับซื้อรถมานะครับเป็น HONDA CITY ปี สองพันสิบสอง เป็นตัว V นะครับเกียร์ออโต้รถสวยมากนะครับมือเดียวออกห้าง การันตีเฉี่ยวชนความหนักไม่มีเด็ดขาดนะครับไปดูความสวยของรถคันนี้นะครับ ครับสวยจริงๆครับเลื่อมทั้งคันเลยฮะแลกเกอร์เงาวับเลยคันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ ใครอยากขายรถบ้านติดต่อพี่หนานได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า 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 แปด เก้า นะครับดูภายในสะอาดสะอ้านมากนะครับ นะครับ หลังคาก็เลื่อมดีสีเต็มนะฮะไม่ต้องทำสีอะไรแล้วนะไม่ต้องเก็บงานแล้วนะครับคันนี้ นะฮะพวงมาลัยไม่สึกไม่ขาดไม่ถลอกนะครับ แผงข้างประตูสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ ไม่น้อยมากนะครับมือเดียวออกห้างแล้วก็เช็คศูนย์นะครับ มีบุ๊กสวิตกุญแจสำรองครบ บั้นท้ายนะครับของซิตี้คันนี้นะครับสวยใสไร้ที่ตินะครับการันตีไม่มีชนเด็ดขาดมีชุดแต่งนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถมือหนึ่งรถสุภาพสตรีนะครับดูฮะยางอะไรไม่แรงยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ กุญแจสำรอง แม่แรงนะครับ สวยจัดเลยนะครับนะฮะ หลุมยางอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับแนวยาเดิมนะครับ เหรียญมรดกยังอยู่ครบฝากระโปรงน็อตไม่ขยับไม่แกะนะครับ นะฮะ นะฮะ ทะเบียนสี่สามหนึ่งนะครับกทม ล้อแม็ก ยางใหม่ด้วยนะครับ คอนโซลนี่สวยกริบนี่พวงมาลัยไม่มีถลอกนะครับ เบาะสะอาดสะอ้านหลังคาเพดานสะอาดมากนะครับ นะครับเบาะหลัง เบาะสะอาดนะครับด้านหลัง นะครับ หลังคาเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่เปิดไม่เลอะนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆหมดแล้วนะครับนะฮะไม่เคยแกะเลยนะครับ นะฮะน็อตไม่แกะไม่ขยับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถมือหนึ่งออกห้างเลยนะครับเบ้าโช้คนะฮะคานหน้าห้องเครื่องเดิม เครื่องไม่มีคราวนะครับใส่กิ๊กเลย การันตีไมล์แท้นะครับ เนี่ยหม้อน้ำยังของเดิมเลยนะครับ นะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับ HONDA City ปี สองพันสิบสอง นะครับตัว V มีสเกิร์ตมีสปอตไลท์ด้วยนะครับ ใครหารถบ้านๆติดต่อพี่หนานได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า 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 แปด เก้า ครับผม สำหรับภายในของ City คันนี้นะฮะเป็นเบาะผ้านะครับ ออปชั่นเป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะครับ แอร์แบ็กคู่ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ กุญแจสำรองครบ book service ครบนะครับ เป็นรถประวัติมือเดียวออกห้าง ครับ Honda City คันนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ยางใหม่นะครับ ดิสเบรก สี่ล้อนะครับ ตัวนี้ ระบบเบรกนี่ก็ เอ บี เอส นะครับ การันตีเรื่องเฉี่ยวชนความหนักไม่มีเด็ดขาดนะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัว V นะครับ หนึ่งจุดห้า วี